ความเดิมตอนที่แล้ว
เราต้องฝึกให้ชินก่อนเจอยากๆกว่านี้อาจจะ น่ารักที่หายเลยอ่ะเอาไปเลี้ยงได้ไหมเนี่ย แต่เราจะเลี้ยง raccoon ดีกว่านะ raccoon น่ารักกว่า
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคต่อไปมาลอง Funtime Frenzy กันบ้างดีกว่าเปลี่ยนจากบอนเน็ตเป็นเพิ่มโรบิทมาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนี้ต้องพิมพ์ LOL บนคีย์บอร์ดตอนนี้มันผมมาที่หน้าจอทั้ง3มั้งและเกี่ยวข้องกับเสียงด้วยผมยังไม่รู้ว่าเสียงคืออะไรกันแน่เพราะฉะนั้นผมต้อง ลองเลยก็ได้นะเพราะมันทำให้เยนโดมันน้อยลงด้วย แต่ฟ็อกซี่มาบ่อยขึ้นวะ <laughs> เอาว่าเราดูฟ็อกซี่บ่อยขึ้นจะเป็นไงโอเค อู้ LOL โอเคพิมพ์อ๋อวันนี้ครบ3ใช่ไหมโอเคเข้าใจละ อ๋อโอเคอยู่ห้องทางฝั่งขวา โอเค โอเคเข้าใจละ โอเค เป็นอย่างนี้นี่เอง ก็คือถ้าเกิดมันขึ้นมาหน้าจอแล้วพิมพ์ LOL ที่อยู่บนคีย์บอร์ดนี้หรือไม่ก็บน ที่อยู่บนคีย์บอร์ดเราก็ได้ เซอร์ไพรส์ฝั่งขวาเพราะว่าอยู่ตรงข้ามกัน ได้อยู่ประเด็นคือ LOL มันต้องอยู่บนคีย์บอร์ดผมแล้วมันมือมันต้องอยู่ตรงบริเวณแถวเนี้ยมันจะไม่อยู่ตรงอันนี้คือมืออีกข้างหนึ่งจะบอกไงดีวะ มันไม่ใช่ง่ายที่จะพิมพ์บอลบอลที่ไม่ใช่พิมพ์บอลบอลพิมพ์ LOL ได้ ตำแหน่งของการพิมพ์มันอยู่ห่างถ้าเกิดเราดูมาดูคีย์บอร์ดดีๆนะ LOL โอ้อย่าพึ่ง ผมไม่รู้จะผมจะพิมพ์ตรงนี้ดีถ้าเกิดผมพิมพ์นี้ผมต้องลากทางนี้แล้วกด LOL ไม่งั้นก็ต้อง พิมพ์บน คีย์บอร์ดมันก็ยากอะ LOL โอ้ยโอเคเกือบผิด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 เนี่ย เดี๋ยวนะ LOL แม่เจ้า ซ้ายซ้ายซ้ายแล้วจำไม่ได้นะตอนนี้ เล่น normal แล้วมันกดดันนิดนึงนะแค่นิดนึงแหละมันต้องยากกว่านี้ได้ผมเลยคิดว่ามันสบายสบายอยู่ ที่ฝั่งซ้ายนะจำฝั่งกันดี LOL ผมว่าผมนี้เร็วกว่านะเอามือที่จับเมาส์ไปกด LOL ที่แป้นคีย์บอร์ดอะ ได้อยู่ได้อยู่ในกรณีนี้นะแต่ในกรณีอื่นผมไม่แน่ใจ ฝั่งซ้ายใช่ไหมฝั่งซ้ายโอเค กูจะลืมมากเลยอะ ไปฝั่งขวา มา ตีสองตีสองตีเร็วตีสอง ฝั่งขวา ตึงติดสิครับรออะไร ดูหลักการนะ เซอร์ไพรส์ฝั่งซ้ายเพราะอยู่ฝั่งขวาอยู่ นั่น มาถี่วะ ถี่จัง ซ้ายโอเค รอก่อน ซ้าย ติดจบ <laughs> โอ้แม่เจ้าอยู่ซ้ายอยู่นะ ใจเย็นใจ ขวาเพราะว่าเมื่อกี้อยู่ซ้าย ติดไป แม่จ้าไปฝั่งขวาไหมโอเคไปฝั่งขวาแล้ว บ็อกซี่ไม่โผล่มาเลยวะแปลกแปลกมากเลยโผล่รอบๆเอา ก็ดีแล้ว ฝั่งขวาตอนนี้อยู่ฝั่งขวา ตัวนี้หายไปยาวเลย ตัวนี้ก็ไม่โผล่มาเลยนะตัวเอนโดอะโอ้เผาแล้วโอเคห้ามใจเย็นห้ามรอนานงั้นสไลด์มาทางนี้ได้ ปิดขวา ติ้ง ไปฝั่งซ้ายแล้วโอเคฝั่งซ้ายนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ขวาเพราะว่ากิ้งอยู่ฝั่งซ้ายโอ้ L O L หลายคอมโบอ่ะ ว่าไง เอ๋ฝั่งซ้ายแล้วตอนนี้ฝั่งซ้ายปะ ความชัวร์ ขวาแล้ว โอเคอยู่ฝั่งขวาเตรียมสั่งบอลบอล ใจเย็นใจเย็น โอเค ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเย็นไว้โยมเย็นไว้ <laughs> ก็ได้เกมเนี้ยผมว่า อู้ ฝั่งขวาอยู่โอเค ติด โอเค L O L <laughs> อีบ้าเอ้ย ฝั่งซ้ายนะ โอเค ที่สามแบตเตอรี่จะหมดแล้วว่ะเป็นกรรมแล้ว ต้องเร็วแล้วต้องเร็วแล้ว ต้องเร็วหน่อยละ เปิดรัวๆนะไม่งั้นมันไม่ทันตีสี่แล้วไปฝั่งขวาแล้ว โอเคโอเค ปะเพื่อความชัวร์ โอเค ตื่นเต้นมากเลย ต้องเร็วนะแบตเตอรี่จะหมดแล้วอ่ะ ไหวไหมเนี่ยต้องไหวสิ ต้องไหว เงียบ ปิด ติด ไปฝั่งซ้าย โอเคฝั่งซ้ายอยู่นะตอนนี้ฝั่งซ้าย ปิดขวาเพราะมันมาฝั่งซ้าย โอเคอยู่ฝั่งซ้ายตอนนี้ฝั่งซ้าย <laughs> เซอร์ไพรส์จัง อยู่ซ้ายต่อไปนะตีห้าแล้วทันอยู่ไว้อยู่ ไปขวา โอเค ตามนั้นไปขวานะผมแล้วก็รอคำสั่งฝั่งขวาไม่ยากนะผมว่าพอรู้หลักการแล้ว ว่าไง ปิดขวาเพื่อความชัวร์ดูก่อน <laughs> สั่งการได้จากไอคีย์บอร์ดนี่คือดีมากอ่ะดีเลิศประเสริฐศรีมากเลย โอ้อย่าพึ่ง ใจเย็นๆสิเอนโด ซ้าย โอเค น่าจะได้ไม่มีปัญหาครับผม ดูกล้องดูฟ็อกซี่ไปเรื่อยๆที่เหลือแค่ฟังเสียง เซอร์ไพรส์ โอเคตามนั้นตึ้งโอเค ไปสบาย อยู่ซ้ายตอนนี้อยู่ซ้ายนะ ว่าไง โอเคอยู่ฝั่งขวา Party Pooper อยู่ไหน ไม่รู้แต่เราผ่านแล้วเราผ่านแล้วผ่านแล้วผ่าน normal สบายสบาย โอเคต่อไป Doll Attack นะผมโจมตีของหุ่นก็มีตัวนี้ที่เรารู้แล้วมันจะเดินเข้ามาในห้องปฏิอะไรอย่างนี้ที่เหลือก็มีตัวนี้โผล่มาหน้าจอเกาะเฉยๆตัวนี้จะเป็นตัวที่แกล้งระบบออกซิเจนเราที่ห้องซ้ายบนนะครับผม ที่เหลือ2ตัวนี้ก็คือตัวที่มาจากข้างหน้าต้องดูช่องลมไว้ดีๆนะผมเป็นหลักอันนี้ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ ซ้ายขวาเป็นมาป่วนระบบเกี่ยวกับพลังงาน ตัวนี้แหละตัวปัญหาตัว Electro Bap นะครับผมเพราะฉะนั้นรอบนี้ผมจะเล่น Easy ก่อน <laughs> แอบกลัวแอบกลัวเพื่อความชัวร์นะขอ Easy ก่อนเนื่องจากว่า ผมไม่รู้ผมต้องเจออะไรกับไอตัวพลังงานเนี่ยไอ ตัว Electro Bap แบบผมกลัวตัวนี้มากสุดแล้ว กูมันจะดูพลังงานเร็วมากอ่ะ อุ๊ยมาเร็วจังวะ นึกจะมาก็มาได้เธอจ๋า ว่าไง เดี๋ยวซิเธอจะมาทางไหน มาแล้วมาแล้วผมมีเสียงด้วย โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า เห็นนะเดี๋ยวลวน don't do not know what against us ใช่ไหมเสียงของตัวนั้นอะ โอเคเข้าใจแล้ว ยังไม่มานะผมไม่รู้มันจะมาตอนที่เสียงอะไรเกิดขึ้นกันแน่ ผม
Going to find a way inside.
โอเค โอเคกลับไปละ ไม่ใช่มันยังไม่มาถึงอะฉันกำลังหาทางเข้าไปอยู่ โอเค อันนี้ต้องขอตั้งใจก่อนนะเพราะผมไม่รู้จริงว่าจะพูดอะไรต่อไปบ้าง ต้องดูตรงด้านซ้ายว่าจะมีขึ้นสัญลักษณ์เตือนภัยหรือเปล่า เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวนะผมก็อุ๊ย มันบังหน้าอีกแม่เจ้าโอเค รู้สึกเมื่อกี้หัวเราะนะ หัวเราะอีอะไรทุกอย่างฟังไม่ทันอ่ะ อย่าบัง <laughs> มันขวางอย่างนี้เลยอ่ะมันขวางไม่ให้เราเห็นน่ะตัวเนี้ย แล้วเกิดไวมากถ้าเกิด20นี่คงเกิดตั้งแต่เริ่มต้นตอนแรกสุดติดหน้าเราแล้วแหละ โอซิเจนโอซิเจนโอซิเจน โอ้แม่เจ้า อยากกินแบตเตอรี่เราเยอะ เรียบโรด มาแล้วมาแล้ว อยากกินแบตเตอรี่เราเยอะ คือตอนนี้เน้นแค่ปิดขั้นบนอย่างเดียวนะครับผมซ้ายขวาไม่ต้องเลยแล้วก็ปุ่มช็อคนั้นนะ3ปุ่ม นะครับผม แล้วก็ตอนนี้อยู่จริงช่วงนี้ถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงอะไรก็หยุดอยู่นี่เลยแล้วก็ ตั้งจิตภาวนาให้มันไปที <laughs> นะครับผม โอเคออกซิเจนออกซิเจน เดี๋ยวกดผิด โอ้แม่เจ้าคุมไม่อยู่คุมไม่อยู่ ปิดประตูนี่เฉย <laughs> โคตรมั่วเลยขออภัยนะถ้าเกิดมั่วนิดนึง ขำตลกสิตลกมากเลยที่เรามามั่วอะไรเงี้ยตลกมากจ้ะ หน้ามันกวนตีนมากเลยว่าเอ๊ เอาสิขำดิ ขวางนี่ขวางยาวๆเลยอะไรอย่างงี้ เรื่องของตรูตูจะขวางมันบังหน้าไม่เห็นอะไรเลยอะไรเงี้ย ก็กวนอู้ เข้ามาแล้วเมื่อกี้มันเข้ามาแล้วเข้ามาชั้นหนึ่งแล้วอ๋อไม่ใช่เหรอไม่รู้อ่ะ คือตัวอื่นมันป่วนจนผมไม่รู้ว่าตัว ไอ้บิดดี้แบ็คมันจะเข้ามาตอนไหนอ่ะ โคตรปวดเลยแล้วแบตเตอรี่ก็ <laughs> กลัว power หมดเนี่ย I got that power จริงๆเราไปตรงโซนซ้ายขวากันดีกว่านะ power สำคัญกว่าออกซิเจนนะผม ออกซิเจนทำให้ไฟดับเฉยๆนะถ้าที่ผมดู ออกซิเจนซ้ายขวาโอเค ออกซิเจน แต่ถ้าออกซิเจนมันเดินเร็วใน
Going to find a way inside.
โอเคได้ยินเสียงแล้วเข้าไปใกล้ๆแล้วนะ แล้วไงต่อ ว่าไง โคตรระทึกมากเลยตีสามขำขำตลกสัตว์ตลกชิบหายเลย ขำตามแล้วเนี่ยขำตามแล้วเนี่ย ว่าไงขำเลยอุ้ย power power I got that power อุ้ยกดผิดอีกแล้ว โอ้พอ ผมไปโดนปุ่ม <laughs> ปิดพอดีโอเคโชคดี โอ้นี่ขนาด easy เนี่ยแล้วรู้สึกว่าเรา ไม่ถนัดด่านเนี้ยผมว่าเล่นด่านอื่นน่าจะง่ายกว่า
Play hide and seek.
โอเคมาแล้ว ผม ยังจำอันนี้สามไม่ได้อะเพราะว่ามันซ้อนกันอันหนึ่งตลอดเวลาเลย สวยโคตรสวย power กันแล้วเหรอมีสองห้องเอา power อ่ะ มันมา combo สองตัววะไม่เข้าใจอ่ะ combo ที่มา Origin กับ power มาพร้อมกันทุกทีเลยนะครับผมเพราะว่าเราตีพร้อมกันเหรอ หรือมันเป็นเวลาอยู่แล้วว่ามันต้องกี่นาทีกี่วิอะไรนี้ถึงจะ มาหรืองี้เหรอ ไม่รู้อะ <sighs>
I'm going to find a way inside.
มาแล้วมาครึ่งตัวแล้ว โอเคเสียงตึ้งเข้าใจแล้วเสียงตึ้ง เสียงตึ้งนะผมเสียงตึ้งตอนที่หลังจากที่ไอ้ จะหาวิธีเข้าไปข้างในอ่ะ เสียงชัดเจน
To play hide and seek.
โอเคมาละสวัสดีคือเสียงเบบี้แบ๊บเป็นเสียงเดียวกับเสียง ตัวเอ็นนาดวะ ไม่ใช่เอ็นนาดเป็นอีกเสียงหนึ่งเสียงผู้หญิงเสียงนี้เป็นเสียงใน intro เสียงเดียวกับ
Going to find a way inside.
เบบี้ เบบี้ตอนที่เราคิดว่าใน intro ของเกมอะ ลองเสียงตึ้งนะ ตึ้งยังวะไม่แน่ยังไม่ตึ้งนะ <laughs> ตีห้าไม่อยากพลาดอะตึ้งตึ้งเราตึ้งอยู่นะ เพื่อความชัวร์เราจะปิดทุกครั้งที่เราไปหน้าอื่นนะผม เพื่อความชัวร์จริงเพราะแบตเตอรี่มันเหลือพอแหละผมว่า ขำตลกที่เราทรมานอย่างนี้ขำที่หายเลยขำซ้อนขำย้อนขำนี่ต้นหนาเนี่ย <laughs> ให้ตาสิ อย่าให้ออกไปได้นะ โอเคไม่มานะโอ้โหสอง แม่เจ้าสอง
I'm gonna get inside!
ไม่ได้เข้าหรอกมาเกาะหน้าสองตัวนี่คือ <laughs> แม่งโคตรขวางอ่ะ ดีนะมันเกาะเราดีห้าโอ้ถ้าเกิดมันขวางขวางนี้เลยเหรอ ควรที่หายเลย แม่แดกเรา <laughs> easy ก็งี้แหละ โอเคต่อไป Girls Night นะผมวันนี้ตัวเอโตแบหายไปจะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องแบตเตอรี่หรืออะไรพวกนี้ช็อตนะครับผม ก็ไม่ต้องกลัวว่าแบตเตอรี่จะหมดเร็วก็เพิ่มเสียงเข้ามาเพิ่ม Foxy ที่ต้องมองเพราะฉะนั้นเราต้องฟังเสียงปิดออกซิเจนก็คือมีซ้ายมีขวาจากห้อง Foxy ผมว่าเอา normal เลยดีกว่าเพื่อความท้าทาย ในชีวิตนะผมไม่น่ายากเกินไปนะผมฟังเสียงดนตรีคิดว่านะ แล้วก็ไปดู Foxy บ่อยๆแล้วก็ดูเนี่ยแค่นั้นแหละมาแล้วเสียงมาแล้ว ซ้าย โอเคปิดเถอะเพื่อความชัวร์ ชัดมากโอเค ไป บาโลล่าไป โอ้อะไรไปบาโลล่าไปดิวะ ไปดิวะโอเซียนโอเค ไปดิวะแม่งอยู่ติดหูมากเลยอะไม่มองไปอะ แม่งดูดออกซิเจนเราไอ้ดูดพลังงานเรา ไปบ้าบาโลล่าไปโอ้โอเคมันดังอ๋อต้องดังงี้โอเค โอเคเข้าใจแล้วผมกาจังหวะผิดนี่เองครับผม มันชัดอ่ะก็เลยผมเลย สวัสดีจ้ะปิดไปกลับไป โอเคผมยังคุมบาโลล่าไม่อยู่เพราะผมไม่ได้ลองเล่นบาโลล่าส่วนตัวแบบ เล็กๆน้อยๆกว่านี้ แค่ easy บาโลล่าที่ผมผ่านมามันช้าแล้วมันผมว่า นั่นแหละ โอเคให้เวลามันหน่อย ให้เวลามันเดินหน่อย ให้มันใกล้กว่านี้หน่อย
Don't want to play hide and seek.
โอ้ลืมไปตัวนี้มีด้วยอีบ้าลืมไปโอเค เกือบลืมแล้วตัวนี้มีตัวนี้ด้วย สามทางแล้วนะ แต่ฟังเสียงได้อยู่นะ ทางไหนวะ ไม่ใกล้มากอะ ทางซ้ายทางซ้ายชัดเจน โอ เค
I'm going to find a way inside.
เข้าชั้น2 อะโอเค เฮ้ยยากว่ะ ซ้าย ชัดมาก โอเคต้องชัดขนาดนี้ถึงจะปิดนะคราวหน้า <laughs> ไม่รู้ไงมันตอนนี้โอเคชัดโคตรโคตร ไป ซ้ายซ้ายเตรียมห่างอยู่ โอ้แม่เจ้า พอชัดเกินไปแล้ว โอ้ โอ้โอ้ยบ้า กด ไปที่ไว้โหชัด โอเค โคตรชัดเลยอยู่ตรงนี้แหละมันอยู่ตรงนี้เลย แล้วรีบไปโอเคสวัสดี ออกซิเจน โอ้โห อีบ้า นี่คือ6ตัวเนี่ยแค่6นะ ซ้ายอยู่ ปิดเถอะผมไม่ รู้สึกมันใกล้โคตรอะ ตามความรู้สึกผมนะ มาแล้วมาแล้ว
I'm going to find a way inside.
ไวเลยนะ ไวแล้วนี่ไวฮะ แบตเตอรี่ ชิบหายแล้วไง เปลี่ยนแบตเตอรี่หน่อยไหวไหมเนี่ย ไหวไหมบอกมา ไปเปลืองกับบอลไปเปลืองกับตัว ดอลลาร์เยอะมากอะ พลาดอะพลาดมากอะ ซ้ายละ โอ้มันแง้มาละหายแล้ว โอ้มันเงี้ยโอเคไกลมาก ผมไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่อ่ะมันใกล้ทุกทีเลยผมว่าผมต้องเปลี่ยนใหม่แล้วไอ้ตัวบอลล่าผมต้องเสี่ยงมากกว่านี้แล้วไม่งั้นผมเปลืองแบตเตอรี่ฟรีเยอะมาก จริงๆนะ บอลล่าผมต้องเสี่ยงมากกว่านี้ ไม่ไหวจริงครับนี่ผมพลาด <laughs> พลาดมาก เสียใจอ่ะ บอลล่าแม่งกวน โอ้ลืมไปตัวนี้ต้องดูบ่อยๆบ้าเอ้ย โอเครู้แล้ว P4 แล้ว โอ้ ขำที่ผมจะตายได้ไหมเนี่ย คือเสียงนี้คือเสียงชัดที่ตรงนี้ ฝั่งขวาผมเพิ่งได้ยินนะ ตายแล้ว <gasps> โอ้แม่เจ้า หมดแต่ห่วง แม่งเหอะ แม่งเกิล
Going to find a way inside.
แม่งเกิล ฟ็อกซี่ เอาไง เอาไง โอ้ผมสวยอะ สวย สวยมาก สวยมาก สวยเช็ดเลยตอนเนี้ย แต่มีหวังนะ ยังแอบหวังอยู่ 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 ใกล้กว่านี้ ใกล้กว่านี้ โอ้ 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 สองตัวแล้ววะ แม่ง ใกล้ ที่5แล้ว ไป มึงไป ใช่ ไม่ใช่ กดผิด กดผิด 9% เนี่ยนะ
Play hide and seek.
ไม่น่ารอด ไม่น่า รอด
To find a way inside.
โอเค โอ้ โอ้ ไม่น่ารอด โอ้พลาดแต่ช่วงแรกๆ ไม่น่ารอด <laughs> ดูมันเก่า มันขับย้อนเยอะเลยเนี่ย ขับย้อนเยอะแล้วอะ จบ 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 มันจบลงแล้ว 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 ชัดมาทางซ้าย
Save me a dance for another day, perhaps.
ผ่านเลยบ้าเอ้ย ไม่ผ่านวะ เล่นโคตรแย่ ผ่าน เสี้ยววินาทีแต่มันหมุนกำลังหมุนมาหมุนมาเรื่อยๆหมุนมาเรื่อยๆกำลังหมุนมาหมุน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 มาเรื่อยๆกำลังถึงหน้าห้องแล้ว จบคืนพอดี โอ้แม่เจ้า Girl Night แม่งก็โดนเลย คุณพระ โอเคครับผมก็ไปทำการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ทำให้สดชื่นเรียบร้อยแล้วนะ ผมเพื่อเตรียมที่จะเล่นต่อไปนะครับผมนะก่อนที่จะไปเล่นต่อผมขอพูดถึงข้างหลังผมหน่อยนะสังเกตเห็นไหมข้างหลังผมมีกางเกงห้อยอยู่ตรงนี้เป็นไม้แขวนเสื้อนี้นะผมข้างบนเนี่ย เป็นสีดำใช่ไหมแต่ตอนที่ผมอัดคลิปที่แล้วอ่ะที่เป็นช่วงเสื้อผมดำอ่ะที่เป็นมันเป็นสีม่วงอ่ะมันก็ม่วงด้วย แต่ผมก็ผมสีก็ดำเหมือนเดิมผมก็งงว่าทำไมมันสีม่วง ไม่เข้าใจเหมือนกันนะตอนนี้มันสีดำแล้วช่างเถอะช่างมันนะครับผมรอบนี้ผมกะว่าจะเล่น เซต Angry Ballet อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะอยากจะลองดู Very Hard ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะง่ายสุดในบรรดา Very Hard ทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นบาโลล่าแค่ฟังเสียงอย่างเดียวว่ามันมาทางไหนซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็แค่ไปปิด เรียกว่าไงนะกด E ตอนที่มันขึ้นว่าออกซิเจนโดนจัดการนะครับผม ผมไม่รู้ว่ามันจะยากขนาดไหนนะครับผมก็มาลองดูด้วยกันนะครับผมมาจริงๆแล้วที่ผมอยากเล่นอันนี้เพราะว่าผมอยากรู้ว่า ตอนที่บาโลล่าหลอกเป็นไงนะครับผม แล้วก็จังหวะไหนที่ น่าจะเป็นจังหวะที่ ควรจะปิดประตู โอเคใกล้ แล้วจากไป ผมก็น่าจะดูว่าจังหวะไหนที่น่าจะเป็นประตูได้ นะผม ปิดเลยแล้วกันนะ โอเคเสียงนี้ใกล้คือเสียงใกล้มากคือเสียงนี้ อ๋อฮะอันนี้คือใกล้สุดๆนะครับผม แล้วไปละ ผมคิดว่ามันไม่น่ายากมากนะ เท่าที่ผมลองดูแค่รอดูออริเจนเนี่ยขึ้นมาแล้วกดแล้วก็ แงะแค่เนี้ย ง่ายมากเลยอะ ง่ายมากเลยที่ผมว่าจริงๆหมดเนี่ย แค่เราฟังเสียงให้มันแม่น ถ้าเรารู้ว่าเมื่อไหร่ที่โลล่ามายังไม่ใกล้พอโอเค ใกล้มากแล้วอันนี้ใกล้มากน่าจะใช่ตรงนี้ ไปฝั่งนึงแล้วโอเค ฝั่งซ้ายแล้ว ซ้ายซ้ายชัด อีกได้ปะ โอเคชัดแล้วชัดแล้ว ซ้ายชัดแล้วส่วนมาหัวล้อแล้ว หัวล้อกบเสียงแล้ว หัวล้อกบเสียงแล้วไง ซีจะรอดไหม โหง่ายอ่ะถ้าเกิดว่าผมฟังเสียงแม่นนะถ้าเกิดผมรู้จังหวะไหนที่บาโลล่าเข้ามาใกล้ๆอ่ะ โอเคไหนวะ ยังโหสองตัวแล้วโคตรเร็วอ่ะ ขวา ไกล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  ไกลมาก โหสามตัวเลยเหรอ อีบ้านะประตูเปิดอ่ะ บังโคตรบังหน้าจออ่ะ ไม่ บังหนักมากโอ้สี่ตัวเดี๋ยวมีกี่ตัวเนี่ยโคตรบังอ่ะ โหแบบ เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่ามันของจริง ไอ้ด่านที่10นี่เจออย่างนี้นี่เป็นบ้าแน่เลยอ่ะเพราะผมจะไม่เห็นอะไรเลย แต่ต้องใช้ปุ่มอ่ะต้องใช้ปุ่ม WASD ในการกดอ่ะ มันขำมากเลย ขวา โอเค โหเกือบ พวกแม่งเอ้ย สุดๆอ่ะ <laughs> มันขำรัวๆแล้วกบเสียงดนตรีอีก เอาไป เอาเข้าไปสิ ผมว่าได้อยู่นะ หมา หายไปแล้วหายยาวๆแล้ว ซ้ายซ้ายซ้ายมาแล้ว เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ปิดเถอะ จะไม่ใกล้พอ5ตัวแล้วเหรอ5ตัวแล้วเหรอ <laughs> เพิ่งเห็นว่า5ตัวแล้ว โอเคไปแล้วไปแล้ว แม่งหัวเราะบังหน้าจอสุดๆอะไม่เห็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ซ้ายซ้าย ยังไม่ใกล้พอได้อีก ได้อีก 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 โอเคพอแล้ว ใกล้ใกล้กันแล้วไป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  โอเค ตีสามทันหมดวะเนี่ย เสียแบตเตอรี่หมดมากเลยอะ โอ้แม่เจ้าแบตจะหมดก่อนเดี๋ยวผมว่า โอ้โหเสียงดังชัด ไงดีวะแบตเตอรี่น่าจะหมดก่อน เพราะเบลล่ามาถี่มากอะ เอาวะเสี่ยงดู ไปไปเบลล่าไป ไปเบลล่าไป ไป เร็วไป ว้า มันอยู่เหรอวะ ไงดีวะ มันไม่ใกล้มากอะ โอเคใกล้ ใกล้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  ไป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 โลล่า โอเค แม่งเสียวไม่จะมาอีกเหรอวะ ไปดิวะ โอ้โคตรใกล้โคตรใกล้ชิดใกล้มาก ไปได้แล้ว โอ้กดผิดซ้ายซ้ายมาไวมาก ใกล้กว่านี้ได้อีก ยังไกลอยู่ ยังไกลอยู่ โอ้ยกดผิด มือปุ่มเนี่ยโอเคหายแล้ว ตีห้าแล้วโอเคน่าจะทัน มาแล้วมาแล้วมาแล้วขำดูมันขำ มันขำแม่งขำจะห้าตัวหน้าจอบังทุกสิ่งทุกอย่าง คืออะไรวะ โคตรตลกอะพวกนายตลกกันมากใช่ไหม ถ่ายถ่าย มาแล้วมาแล้วไป แบตหมดเดี๋ยวแบตหมด ขำตลกชิบหายหมดเลยบ้าไอ้ เราจะหมดกันไหมเนี่ย ดูมันขำสิ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยววะไกลไกลอยู่ <laughs> ก็มีความสุขกับพวกนาย ไหนวะ ขวาใกล้กว่านี้ดิ ไปแล้วไปแล้ว เตรียมปล่อยเตรียมปล่อย พอนะอีกทีนึงมาปิดประตูนะผม
Save me a dance for another day, perhaps.
ทีเดียวได้อะสี่ดาวอะ ไม่มีความไม่ยากขนาดนี้ไม่ยากจริง ก็เลยผมเลยคิดว่าผมมาลองสี่ดาวเลยดูซิจะได้ไหมได้ง่ายๆเลย นะผมโอเคอุ้ย What the เฮ้ย มี story ว่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ผ่านสีดาวเจอเนื้อเรื่องด้วยมีท่อ ข้างล่างมีท่อนะแกเห็นนะ คนโบกมือให้ ท่อมีอะไรปะ ไม่มีอะไร ฮะ What is this ไม่รู้เหมือนกัน โอเค4ดาวนะผมดาวส้มมาเชียร์ ไม่อยากลองดูสักรอบนึงนะครับผมอยากลองดูว่าถ้าเกิดโดนบาโลล่าหลอกจะเป็นไงนะ ไม่เคยโดนบาโลล่าหลอกเลยบาโลล่าจ๋า พวกนี้มันมาเต็มแล้วเนี่ย โอเคซ้ายมาแล้ว มากกว่านี้อีก มากกว่านี้อีกโอเคตรงนี้น่าจะเป็นตรงที่มันมา นั่นไงบาโลล่าสวัสดีเต็มเต็มหน้าจอ โอเคมารู้เฉยๆว่าบาโลล่ามันหลอกไงนะผมรู้สึกว่าในโหมดนี้จะเป็นหลอกปิดตานะ ถ้าเกิดเป็นในโหมดที่เราเล่นในเรื่องอาจจะหลอกแบบว่าเห็นตาเปิดด้วยนะครับผม แปลกดีแฮะ ไม่น่าแบตเตอรี่พอวะ ชิบหายแล้วแบตเตอรี่ นี่วะ ขวา ไปซ้าย โอ้ ทางไหนวะจะชิบหายแล้ว